Hi guys, welcome to my channel. สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องขนมปัง English. Today we gonna learn about article. วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำนำหน้าคำนามในภาษาอังกฤษ
Wow.
จะมีอะไรให้เราศึกษานั้นไปชมกันเลย Noun หรือคำนาม คำนามคือคำที่ทำหน้าที่เป็นชื่อของสิ่งของใด ๆ เช่น สิ่งมีชีวิต วัตถุ สถานที่ การกระทำ คุณสมบัติ สถานะ อาการ หรือแนวคิดเป็นต้น Let's see for the example. People คนหรือว่าสิ่งมีชีวิต เช่น girl, pirate, criminal. Places สถานที่ city, Asia, planet. Things สิ่งของ orange, hamburger, knowledge. ต่อไปเรามาเข้าสู่เรื่อง article กันนะครับ ในบทเรียนที่ผมจะมาสอนพวกเราในวันนี้จะมีด้วยกันสอง article นั่นก็คือ a และ an ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีความหมายเหมือนกัน แปลว่า หนึ่ง หรือที่เราเรียกว่าเอกพจน์ เรามาดูหลักการใช้ของคำนำหน้าหรือ article แต่ละตัวกันนะครับ a จะตามไปด้วย consonant consonant แปลว่าพยัญชนะ ส่วน an จะตามไปด้วย vowel ก็คือเสียงสระ ต่อไปเรามาลองอ่านตัวอย่างข้างล่างกันนะครับ A lamp, a door, a house, a bag, a tomato, and an apple, an elephant, an ice cream, an orange, an umbrella. ฟังดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ง่ายใช่ไหมครับ ในการเลือกใช้ a หรือ an เราแค่ดูตัวอักษรตัวแรก ว่าเป็นพยัญชนะหรือตัวสะกด ถูกต้องครับ แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้น ข้อควรระวังในการใช้ article ระวังเสียงของตัวอักษรเป็นสิ่งสำคัญ เช่น a house แต่ an hour ตัว h ในตอนต้นของ hour จะเงียบ เราจะไม่ออกเสียงว่า hour แต่เราจะออกเสียงว่า hour ซึ่งเสียงจะออกเป็นเสียงสระโอ ต่อไป an uncle แต่ a university ตัวอักษร U ที่จุดเริ่มต้นของ university ฟังดูเหมือน U เขาจะไม่ออกเสียงมหาลัยเป็น university แต่เป็น university สรุปก็คือ เราสามารถเลือกใช้ article โดยสังเกตจากตัวอักษรแรกของคำนาม แต่ในบางคำศัพท์แม้จะมีตัวพยัญชนะนำหน้า แต่ออกเสียงเป็นตัวสะกด เช่นพวก A E I O U ดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังเสียงตัวอักษรเป็นคีย์หลักในการเลือกใช้ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจ
Yes!
ผมจะให้เวลาประมาณ สิบห้า วินาทีในการตอบ ฉะนั้นเราพยายามอย่าโกงนะครับ ทำเท่าที่ได้ อย่าไปคิดมากกับผลลัพธ์
Wow.
ค่อยๆทำครับ ไม่ต้องรีบ อย่าลืมสังเกตตัวอักษรตัวสระ หรือเสียงสระเสียงตัวอักษรที่เราออกเสียง ต่อไปนะครับ เรามาดูเฉลยของแต่ละข้อกันเลย และก็อย่าลืมนับด้วยว่าเราถูกกี่ข้อและผิดกี่ข้อ เช็คว่าเราผิดตรงไหนบ้าง โอเค งั้นเรามาอ่านแต่ละคำพร้อมๆกันนะครับ An egg, a lemon, a rabbit, an umbrella, an elephant, a university, a bus, a sheep, a uniform, an apple, a desk, an orange. โอเค เก่งมากครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังรู้สึกว่ายังอยากทำแบบฝึกหัดต่ออีก ผมก็ได้เตรียมแบบฝึกหัดเพิ่มเติมสำหรับใครที่สนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยอย่างยิ่ง หรือถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือต้องการให้ทำเรื่องอะไรต่อไป สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ บ๊ายบาย.